ก่อนดูคลิปนี้ กด pause อ่านให้จบด้วยล่ะ เตือนแล้วนะไอสัตว์หนังเวทมนต์กูพากย์ซะเป็นหนังผีเลยไอเชี่ย
Expecto Patronum!
ดีจังเลยนะโรงเรียนเวทมนต์น่ะฉันเองก็อยากใช้เวทมนต์ได้เหมือนกับพวก Harry potter จังเลย อยากเรียนเวทมนต์นั่นเหรอเรามีวิธีนะสนใจไหมโอ้สนสิทำยังไงเหรอไม่ยากไม่ยากแค่ไปที่ตรงถนนทางม้าลายจากนั้นก็รอให้ไฟเขียวและยืนรอรถบรรทุกสักพักเมื่อรถบรรทุกมาแล้วนายก็วิ่งเข้าไปหาเลยและจากนั้นก็
Hey, you. You're finally awake.
สวัสดีผมมีชื่อว่าใจคุงและนี่คือรายการกูอยากเล่า และตอนนี้ก็เข้าสู่ episode ใหม่อย่างจริงจังได้สักทีหลังจากที่ติดนั่นนู่นนี่มานานผมต้องกลับไปจัดตารางใหม่ของการทำคลิปเลยครับตอนนี้ก็เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วผมก็ได้แต่หวังว่าอย่ามีเรื่องอะไรอุบัติเหตุอีกเลยเอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า episode นี้เดิมทีแล้วผมตั้งใจจะลงในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเดือนเดียวกับเกม Hogwarts Legacy ที่วางขายในตอนนั้นซึ่งมันก็เลยเวลาไปนานแล้วแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว must go on เลยละกัน นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้มีแผลเป็นสายฟ้าตั้งแต่เด็กพ่อแม่ตายแถมยังถูกญาติพี่น้องรังแกอีกแต่โชคชะตาของเขานั้นได้นำพาสู่ความจริงอันน่าเหลือเชื่อแท้จริงแล้วเขานั้นเป็นผู้วิเศษหรือที่เรียกกันว่าพ่อมดแม่มดและได้เข้าเรียนโรงเรียนเวทมนต์อีกด้วยเขาได้พบเพื่อนศัตรูและปริศนาอีกมากมายในโรงเรียนแห่งนี้และนี่คือเรื่องราวของ Harry Potter The Sorcerer's Stone
สวัสดีฉันรอน รอนวิสลีย์
ฉันแฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์
งั้นก็จริงสิ แบบว่า นายมีไอ้นั่น จริงๆเหรอ
อะไรเหรอ
แผลเป็น
มีสิ
てめえのつけば。
ร้ายกาจ
Harry potter กับศิลาอาถรรพ์เป็นนิยายแนวแฟนตาซีที่ถูกเขียนโดยนามปากกา เจ เค Rowling ถูกตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ในปี สองพันหนึ่ง กำกับโดยคริสโคลัมบัส เป็นภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผจญภัย เป็นแฟรนไชส์หนังที่ประสบความสำเร็จไปอย่างมากและสร้างปรากฏการณ์ในตอนนั้น เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นที่ ณ ซอกแห่งหนึ่งในค่ำคืนอันมืดมิด มีชายชราหนวดเครายาวผู้หนึ่งเดินท่ามกลางความมืด เขาใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างดูดไฟจากตะเกียง และหันไปยังแมวตัวหนึ่งที่กำลังมองเขาอยู่ แมวตัวนั้นก็ค่อยๆกลายร่างเป็นหญิงสาวชราผู้หนึ่ง และทักทายกันอย่างสนิทสนมเพราะพวกเขานั้นรู้จักกันมาอยู่แล้ว พวกเขาทั้งสองคนมีชื่อว่าอัลบัส ดัมเบิลดอร์และมิเนอร์วา มักกอนนากัล มักกอนนากัลถามกับดัมเบิลดอร์ว่าข่าวลือนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ซึ่งดัมเบิลดอร์ก็ตอบว่าใช่ทั้งดีและไม่ดี และเธอยังถามอีกว่าเด็กที่อยู่ในข่าวล่ะอยู่ที่ไหน ดัมเบิลดอร์ก็ตอบว่าแฮกริดนั้นจะพามาให้เอง ทั้งสองคุยกันได้สักพัก จู่ๆก็มีแสงบางอย่างโผล่มาจากท้องฟ้า ซึ่งมันคือแสงของมอเตอร์ไซค์ที่ลอยได้ ไม่รู้ว่าใช้น้ำมันอะไรไดกิวหรือแก๊สโซฮอล์ และคนที่ขับลงมานั้นก็คือชายร่างยักษ์ที่ชื่อว่าแฮกริด แฮกริดพาเด็กน้อยที่กำลังนอนหลับอยู่ ให้กับดัมเบิลดอร์และตรงไปยังบ้านหลังหนึ่ง มักกอนนากัลถามกับดัมเบิลดอร์ว่าแน่ใจเหรอ ที่จะให้บ้านหลังนี้ดูแลเด็กคนนี้ เพราะนิสัยของคนในบ้านนี้แย่เป็นอย่างมาก ดัมเบิลดอร์ก็ตอบกลับไปว่าครอบครัวนี้คือญาติพี่น้องเพียงคนเดียวของเด็กคนนี้ เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับเขาในตอนนี้ มักกอนนากัลก็ได้พูดว่าต่อจากนี้ไปเด็กคนนี้จะมีชื่อเสียง ไม่มีใครไม่รู้จักเขา ดัมเบิลดอร์ก็พูดว่าเพราะอย่างนี้แหละเด็กคนนี้จำเป็นต้องอยู่ห่างพวกเขา และรอคอยเวลาวันที่เขานั้นเติบโตเพียงพอ ที่จะได้รับรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา จากนั้นดัมเบิลดอร์ก็วางเด็กคนนี้ไว้ตรงหน้าประตู พร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่งให้กับครอบครัวที่จะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ ดัมเบิลดอร์กล่าวอาลาเด็กคนนี้และขอให้เขาโชคดี และชื่อของเขาก็คือ Harry potter และนี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของ สิบเอ็ด ปีต่อมา Harry potter เติบโตมาเป็นหนุ่มน้อยเพิ่มเติมคือแว่นตา อาศัยอยู่กับครอบครัวดัสลีย์ญาติเพียงคนเดียวของเขา ประกอบไปด้วยคุณลุงหนวดจิ๋มเวอร์นอน ป้าหูหยิกเพทูเนีย และไอเชี่ยอ้วนดัสลีย์ ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นค่อนข้างแย่มากๆ พวกเขาปฏิบัติต่อ Harry potter ราวกับเป็นคนใช้มากกว่าหลานชาย วันหนึ่งครอบครัวดัสลีย์และ Harry potter นั้นไปเที่ยวสวนสัตว์ พวกเขาได้ชมงูตัวหนึ่งซึ่งมันหลับอยู่ บักอ้วนดัสลีย์ปลุกงูตัวนั้นให้ตื่นขึ้นมาแต่ก็ไร้ผล ทำให้พวกเขานั้นต้องย้ายไปดูตัวอื่น ส่วนแฮร์รี่ก็ได้บอกขอโทษกับงูตัวนี้ แต่ดูเหมือนงูตัวนั้นจะเข้าใจที่แฮร์รี่พูด แฮร์รี่ประหลาดใจมากที่เขานั้นสามารถพูดคุยกับงูได้ แต่ทว่าไอ้เชี่ยอ้วนนั้นก็ได้มาผลักแฮร์รี่จนแฮร์รี่นั้นล้มลงไป ทำให้ Harry potter นั้นโกรธเป็นอย่างมาก มึงผลักกูเหรอบักอ้วน แต่แล้วกระจกที่ขังงูตัวนั้นก็ได้หายไป ทำให้ดัสลีย์นั้นร่วงลงไป ทำให้แฮร์รี่นั้นยิ้มสะใจไปอย่างมาก ส่วนงูตัวนั้นก็เลยออกมาและขอบคุณ Harry potter มันได้เลื้อยหนีออกไปข้างนอกจนเกิดความวุ่นวายในสวนสัตว์ ส่วนเจ้าอ้วนดัสลีย์นั้นถูกขังในกรงของงูทำให้ลุงเวอร์นอนกับป้าเพทูเนียนั้นตกใจไปอย่างมาก ลุงเวอร์นอนโกรธไปอย่างมาก และคิดว่านี่เป็นฝีมือของแฮร์รี่ แฮร์รี่ปฏิเสธเพราะเขานั้นไม่ได้ทำจู่ๆกระจกนั้นมันก็หายไปเอง แล้วก็ว่ามันมีเวทมนต์ ลุงเวอร์นอนไม่เชื่อเพราะเวทมนต์นั้นไม่มีอยู่จริง สุดท้ายแฮร์รี่ก็ถูกลงโทษไปในที่สุด เวลาผ่านไปจู่ๆก็ได้มีนกฮูกปริศนาส่งจดหมายบางอย่าง ซึ่งส่งถึง Harry potter แต่ยังไม่ทันที่เขานั้นจะได้อ่าน ก็ถูกไอชิอ้วนดัสลีย์แย่งมันไป เมื่อพวกเขาทั้งสามคนดูจดหมายพวกเขานั้นก็หน้าถอดสีไปอย่างมาก เมื่อพวกเขารู้ว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Harry potter นั้นกำลังใกล้เข้ามา ลุงเวอร์นอนจึงทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ Harry potter นั้นอ่านจดหมาย ไม่ว่าจะเป็นฉีกจดหมาย ปิดกั้นที่รับจดหมาย จนถึงขั้นเอาจดหมายไปเผาเป็นเชื้อเพลิงซะเลย สัตว์เอ้ยโคตรเชี่ย จนกระทั่งเวลาผ่านไปจู่ๆจดหมายนั้นก็ได้หยุดส่งไป ลุงเวอร์นอนคิดว่าทุกอย่างนั้นจบสิ้นลงแล้ว แต่เปล่าเลยมันเพิ่งเริ่มต้นต่างหาก เมื่อจู่ๆซองจดหมายจำนวนมากได้ออกมาจากปล่องไฟ ออกมาเรื่อยๆจนบ้านของเขานั้นเต็มไปด้วยซองจดหมาย ลุงเวอร์นอนคิดว่าอยู่บ้านนี้ไม่ได้แล้ว จึงตัดสินใจย้ายบ้านออกไป ย้ายไปที่ไกลๆที่ไม่มีใครรู้จัก ซึ่งพวกเขานั้นย้ายไปยังบ้านประภาคารหลังหนึ่งที่ห่างไกลจากผู้คนไปอย่างมาก และหลังเที่ยงคืนของวันนี้ก็เป็นวันเกิดของ Harry potter พอดี Harry potter อธิษฐานต่อตัวเอง แต่แล้วก็ได้มีใครบางคนบุกรุกบ้านพวกเขา นั่นคือชายอ้วนร่างใหญ่แฮกริดนั่นเอง แฮกริดทักทาย Harry potter อย่างเป็นมิตรและมอบของขวัญให้นั่นก็คือเค้ก และโชว์ของด้วยการใช้ร่มนั้นจุดไฟโคตรเมพ Harry potter งงและสับสนไปอย่างมากเขาถามชายคนนี้ว่าเขานั้นเป็นใคร แฮกริดก็ได้แนะนำตัวเองว่าเขามีชื่อว่ารูบิสแฮกริดผู้ดูแลกุญแจและพื้นที่ต่างๆของฮอกวอตส์พูดง่ายๆก็คือยามนั่นแหละ และแฮกริดก็ได้เปิดเผยความจริงว่าแท้จริงแล้วแฮร์รี่นั้นเป็นพ่อมด ซึ่งตอนแรกแฮร์รี่นั้นก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ จากนั้นแฮกริดก็ได้นำจดหมายให้กับแฮร์รี่อ่าน นั่นคือจดหมายตอบรับให้แฮร์รี่นั้นเข้าโรงเรียนฮอกวอตส์ โรงเรียนสอนคาถาเวทมนต์สำหรับพ่อมดแม่มด ลุงเวอร์นอนคัดค้านอย่างหัวชนฝาว่าจะไม่ให้แฮร์รี่นั้นไปทำให้ Harry potter รู้ว่าลุงกับป้านั้นรู้เรื่องของเขาอยู่แล้ว แต่กลับปิดบังไว้ตลอด ซึ่งสาเหตุที่พวกเขาทั้งสองนั้นปิดบัง นั่นก็เพราะน้องสาวของป้าเพทูเนีย หรือแม่ของ Harry potter นั้นเป็นแม่มด ก็ถูกเชิญเข้าโรงเรียนฮอกวอตส์เช่นกัน แต่ก็ต้องมาตายด้วยศาสตร์เวทมนต์อันงี่เง่าของเธอ ทำให้พวกเขาทั้งสองคนสาบานว่าจะไม่ให้ Harry potter นั้นยุ่งเกี่ยวกับเวทมนต์อะไรทั้งนั้น ซึ่งแฮกริดก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะโรงเรียนแห่งนี้อยู่ในความดูแลของอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอัลบัส ดัมเบิลดอร์ แต่ทว่าลุงโมนาก็ได้พูดจาสบประมาทต่ออัลบัส ดัมเบิลดอร์ทำให้แฮกริดนั้นโกรธไปอย่างมากที่มาด่าอาจารย์สอบประตูของเขา เขาได้ใช้คาถาเวทมนต์ให้ก้นของดัสลีย์กลายเป็นหมูทำให้ทั้งสองคนนั้นตกใจไปอย่างมาก แฮกริดจึงใช้จังหวะนี้พาแฮร์รี่ออกไปจากที่นี่และพาแฮร์รี่เตรียมตัวเข้าโรงเรียนฮอกวอตส์ จากนั้นแฮร์รี่และแฮกริดก็เดินทางมาถึงลอนดอนเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนสำหรับ Harry potter ซึ่งแฮกริดก็พามายังสถานที่แห่งหนึ่งที่เหมือนจะเป็นร้านกาแฟสำหรับพ่อมดแม่มด เมื่อผู้คนในร้านกาแฟรู้ว่าเด็กน้อยที่แฮกริดพามานั้นก็คือ Harry potter ทุกคนต่างก็พากันขอจับมือและพูดคุยกับเขาหนึ่งในนั้นคือศาสตราจารย์ควีเรลอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด Harry potter สงสัยว่าทำไมทุกคนในนี้ถึงรู้จักเขาแฮกริดไม่สามารถบอกรายละเอียดกับแฮร์รี่ได้เขาต้องพาแฮร์รี่ไปซื้อของก่อน แฮกริดพาไปยังสถานที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยร้านค้าเกี่ยวกับเวทมนต์มากมายโดยก่อนจะซื้อของนั้นแฮกริดนั้นต้องพาแฮร์รี่ไปถอนเงินซะก่อนเป็นเงินของคุณพ่อคุณแม่ Harry potter ที่ฝากไว้ก่อนที่พวกเขาจะตาย ทั้งสองคนเข้าไปยังธนาคารกริงกรอสธนาคารที่ถูกดูแลโดยเหล่ากอบบิน กอบบินพาทั้งสองคนไปยังตู้เซฟที่มีเงินของพ่อแม่แฮร์รี่ฝากไว้ซึ่งดูแล้วน่าจะมีค่ามหาศาลมากพอตัว ส่วนทางด้านแฮกริดนั้นก็ไปยังอีกตู้เซฟหนึ่งซึ่งเขามาทำภารกิจลับสำคัญของดัมเบิลดอร์โดยมาเอาของชิ้นหนึ่งในตู้เซฟนั้นเซฟซะใหญ่แต่ของโคตรเล็กเลยหลังจากถอนเงินมาแล้วแฮร์รี่กับแฮกริดก็ทำการซื้อของมาเยอะแยะมากมายจนมาถึงไม้กายสิทธิ์อุปกรณ์สำคัญในการเรียนเวทมนต์ แฮกริดแนะนำร้านค้าไม้กายสิทธิ์ที่ชื่อว่าโอลิแวนเดอร์ซึ่งการลองไม้กายสิทธิ์ของ Harry potter นั้นเป็นอะไรที่ hardcore มากอย่างเช่นแบบนี้ อ้าวเฮ้ยร้านกูเละหมดเลย อุ๊ยขอโทษครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองอันใหม่ อ้าวชิบหายแล้วตะเกียงกู ลองมาอีกครั้งหนึ่ง ลองมาอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้ง ยัง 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 ยังไม่หยุดอีกเหรอไอ้ชิเอ้ยร้านกูพังหมดแล้วเนี่ย ในที่สุดแฮร์รี่ก็ได้ไม้ที่เหมาะสมสักที คนขายถึงกับงงว่ามันแปลกมากแฮร์รี่ถามว่าอะไรถึงแปลกคนขายก็พูดว่าไม้กายสิทธิ์อันนี้ทำมาจากไม้ชนิดเดียวกันของคนคนนั้นคนที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ ก่อนที่แฮร์รี่น่าจะสงสัยแฮกริดได้เรียกหาเขาและพูดกับแฮร์รี่ว่า Happy Birthday และของขวัญนั่นคือนกฮูกสีขาว ที่ต่อไปจะเป็นสัตว์เลี้ยงของ Harry potter ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อซื้อของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนก็ได้แวะทานอาหารแฮร์รี่ก็ได้ถามกับแฮกริดว่าคนที่ให้แผลเป็นกับเขานั้นฆ่าพ่อแม่เขาใช่ไหมในตอนแรกแฮกริดนั้นไม่กล้าจะพูดถึงเขาสักเท่าไหร่แต่เมื่อแฮร์รี่นั้นอยากรู้เขาจึงจำใจต้องเล่า คนที่ฆ่าพ่อแม่ของแฮร์รี่นั่นคือวอลเดอมอร์พ่อมดศาสตร์มืดที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกเวทมนต์ผู้ใดที่ต่อต้านเขาต้องตาย แม้แต่พ่อแม่ของแฮร์รี่เองก็ไม่รอดเช่นกัน แต่ทว่าวอลเดอมอร์นั้นก็ได้หายสาบสูญไปหลังจากทิ้งรอยแผลเป็นให้ Harry potter ทำให้ชื่อเสียงของ Harry potter นั้นโด่งดังไปทั่วโลกเวทมนต์ในนามเด็กชายผู้รอดชีวิต หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟ แฮกริดขอแยกทางกับแฮร์รี่ตรงนี้ เพราะเขาต้องไปหาดัมเบิลดอร์แล้ว ซึ่งตอนนั้นเองแฮร์รี่กำลังสงสัยและมึนงงกับชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่แต่ยังไม่ทันที่จะถามกันแฮกริดนั้นก็ไปซะแล้ว แฮร์รี่จึงต้องตามหาชานชาลานี้อย่างเพียงลำพัง จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงของครอบครัวคนหนึ่งที่กำลังพูดถึงกับมักเกิล ซึ่งมักเกิลในภาษาโลกเวทมนต์นั่นคือคนธรรมดา แฮร์รี่รู้ได้ทันทีเลยว่าครอบครัวนี้เป็นพ่อมดแม่มด ทำให้แฮร์รี่นั้นต้องตามพวกเขาไป และได้เห็นฉากสุดอลังการนั่นก็คือ คนพุ่งเข้าไปในเสาได้ แฮร์รี่ถามกับป้าคนนั้นว่าทางนี้ไปชานชาลาใช่ไหม ป้าคนนั้นก็ตอบว่าใช่แล้ว เพียงแค่เดินพุ่งไปในเสานั้นก็เข้าไปได้แล้ว แฮร์รี่จึงใช้ความกล้าทั้งหมดพุ่งไปยังเสา จนเขาโผล่มายังชานชาลาที่ว่านั้นทันที เมื่อแฮร์รี่ได้ขึ้นรถไฟแล้ว ก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งขอที่นั่งกับแฮร์รี่ เพราะที่อื่นเต็มหมดแล้ว เขาคือลูกชายของป้าคนเมื่อกี้นั่นเอง เขามีชื่อว่ารอนวิสลีย์ แฮร์รี่ก็แนะนำตัวเองเช่นกัน รอนถึงกับตกใจเพราะบุคคลในตำนานอยู่ตรงหน้าเขา รอนถามกับแฮร์รี่ว่าเขานั้นมีแผลเป็นใช่ไหม แฮร์รี่ก็ตอบว่าใช่แถมยังโชว์ให้ดูอีกด้วย จนรอนต้องอุทานจนกลายเป็นมีมว่า
ร้ายกาจ
จากนั้นก็ได้มีป้าคนหนึ่งมาขายขนม รอนนั้นไม่เอาเพราะมีมาจากบ้านแล้ว แต่แฮร์รี่นั้นเหมาหมดเลย พอมีเพื่อนและใจป้ำขึ้นมาแล้วนะแฮร์รี่ หลังกินขนมไปได้สักพักรอนนั้นจะคิดโชว์เวทมนต์ให้แฮร์รี่ดู โดยรอนจะให้หนูของเขานั้นกลายเป็นสีเหลือง แต่ก่อนที่รอนจะร่ายนั้น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาหาทั้งสองคน และถามว่ามีใครเห็นคางคกไหม เด็กผู้ชายที่ชื่อเนวิลนั้นทำมันหาย เด็กผู้หญิงเห็นว่ารอนนั้นจะร่ายคาถา ขอให้รอนนั้นโชว์ให้ดูหน่อย ซึ่งรอนก็จัดให้ ซึ่งพอลองแล้วก็ทำไม่ได้โคตรกาก เด็กผู้หญิงพูดกับรอนว่าเป็นคาถาที่โคตรมั่วมาก เธอจึงโชว์คาถาให้สองคนนี้ดู นั่นคือการทำให้สายตาของ Harry potter นั้นดีขึ้น และชื่อของเธอคือเฮอร์ไมโอนี่เกวนเจอร์ เธอบอกให้ทั้งสองคนนั้นเปลี่ยนชุดได้แล้ว เพราะเรากำลังจะถึงฮอกวอตส์กันแล้ว และในที่สุดก็ถึงสถานที่หมายแล้ว และคนที่รอมารับนั่นก็คือแฮกริด แฮกริดนั้นพาไปยังฮอกวอตส์ทันที และเป็นภาพที่อลังการมากและมันสวยงามมากๆผุดๆเลยในฉากนั้น เมื่อเข้าไปในฮอกวอตส์แล้วศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ได้รอต้อนรับแล้ว มักกอนนากัลแจ้งว่าจะมีการคัดเลือกหอพักของเด็กปีหนึ่งทุกคน โดยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่บ้าน นั่นก็คือกริฟฟินดอร์ เรเวนคลอ ฮัฟเฟิลพัฟ และสลิธีริน และมีการให้คะแนนของบ้านด้วย หากใครทำผิดกฎแล้วก็ก็จะถูกหักคะแนนทันที หลังจากนั้นศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็เดินจากไป แล้วก็ได้มีเสียงของเด็กชายหัวทองหน้าตากวนโอ๊ยพูดว่าเป็นความจริงนะที่ Harry potter มาเรียนฮอกวอตส์ทำให้เด็กคนอื่นๆตกใจไปอย่างมาก เด็กผมทองแนะนำกับตัวเองว่าเขามีชื่อว่าเดโกมัลฟอย และสมุนของเขาแคปกับกอยคอยกับแคปถุยมุกนี้ก็เอาเนาะ ซึ่งเดโกนั้นก็เหยียดวิสลี่เลยทันที ทำให้ Harry potter นั้นไม่พอใจไปอย่างมาก ทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นไม่ชอบขี้หน้ากันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และแล้วพิธีปฐมนิเทศก็มาถึง การคัดสรรบ้านก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยการคัดเลือกนี้จะใช้หมวดคัดสรรนั้นเป็นคนตัดสินเอง ระหว่างนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งนั้นได้จ้อง Harry potter จนทำให้ Harry potter นั้นเจ็บแผล เหมือนชายคนนั้นกำลังจะจ้องเล่นแฮร์รี่อยู่ ส่วนทางด้านการคัดสรรบ้านนั้นเฮอร์ไมโอนี่กับรอนนั้นได้กริฟฟินดอร์ ส่วนมัลฟอยนั้นได้สลิธีริน เมื่อถึงตา Harry potter นั้น เขาได้ขอร้องกับหมวดคัดสรรว่าเขานั้นไม่เอาสลิธีริน ซึ่งหมวดคัดสรรก็ถามว่าแน่ใจเหรอที่จะไม่เอาสลิธีริน เพราะสลิธีรินนั้นจะทำให้ Harry potter นั้นมีอำนาจ แฮร์รี่ก็ตอบว่าไม่เอาและขอร้อง ซึ่งสุดท้ายหมวดคัดสรรก็เลือกแฮร์รี่เข้ากริฟฟินดอร์ ทำให้แฮร์รี่และทุกคนในกริฟฟินดอร์นั้นดีใจไปอย่างมาก และเริ่มกินเลี้ยงฉลองด้วยกัน Harry potter ถามกับรุ่นพี่ว่าชายผ้าคลุมดำนี้ใคร รุ่นพี่ก็ตอบว่าคนนั้นคือศาสตราจารย์เซเบรัส สเนป อาจารย์สอนวิชาปรุงยา หลังจบงานเลี้ยงแล้ว นักเรียนทั้งสี่บ้านแยกย้ายกลับไปยังหอพักตัวเอง รุ่นพี่ได้เตือนกับรุ่นน้องว่าบันไดนั้นชอบเปลี่ยนทิศทางระวังด้วย เมื่อแฮร์รี่และผองเพื่อนมาถึงหอพักกริฟฟินดอร์แล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายนอนหลับพักผ่อนทันที และและชีวิตโรงเรียนของ Harry potter ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งชีวิตวันแรกของ Harry potter นั้นก็มาสายซะแล้ว แฮร์รี่กับรอนตอนแรกคิดว่าเขานั้นมาทันแล้ว แต่กลายเป็นว่าแมวตัวนั้นคือมักกอนนากัลนั่นเอง ทำให้ทั้งสองคนนั้นต้องถูกมักกอนนากัลดุ ต่อมาเป็นวิชาปรุงยาศาสตราจารย์เซเบรัส สเนปเป็นคนสอน ในขณะที่สอนอยู่นั้นสเนปสังเกตเห็น Harry potter นั้นไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ จึงทำการท้าทาย Harry potter ให้ตอบคำถาม แต่ด้วยที่ Harry potter นั้นไม่ได้มีพื้นฐานมาตั้งแต่แรกแล้ว โดยทำให้แฮร์รี่พูดได้เพียงว่าไม่รู้ไม่รู้สเนปก็ได้พูดแทนใจดำว่าชื่อเสียงนั้นไม่ได้หมายความว่าเขานั้นเก่ง ทำให้แฮร์รี่นั้นไม่พอใจกับสเนปมากขึ้น เมื่อจบคาบเรียนก็ถึงเวลาพักเที่ยงของพวก Harry potter เวลานั้นนกฮูกสื่อสารก็ได้ส่งของมา หนึ่งในกลุ่มของแฮร์รี่ที่ชื่อว่าเนวิล ลอบัตทอม ได้ลูกแก้วเตือนความจำ ที่ข้างในลูกแก้วนั้นจะมีควันสีแดงออกมาแสดงถึงว่าเราลืมอะไรบางอย่าง และดูเหมือนว่าลูกแก้วนี้จะเตือนอะไรบางอย่างกับเนวิล แต่เนวิลนั้นนึกไม่ได้เพราะเขาเองก็ลืมไปแล้ว และจะเอาทำเพื่อ ขณะนั้นเองแฮร์รี่นั้นก็ได้สังเกตถึงหนังสือพิมพ์ลงข่าวอะไรบางอย่าง นั่นคือมีใครบางคนบุกรุกเข้าตู้เซฟธนาคารกริงกอตส์ แถมตู้ที่ถูกรื้อค้นนั้น เป็นตู้เดียวกันกับแฮกริดที่ไปเอาของบางอย่าง ทำให้ Harry potter นั้นเริ่มสงสัยว่าของที่แฮกริดเอามานั้นคืออะไร เมื่อมาถึงวิชาขี่ไม้กวาด อาจารย์ได้ทำการสอนขั้น basic นั่นก็คือ การควบคุมไม้กวาด โดยเพียงแค่พูดว่าลอย และคนที่ทำได้คนแรกนั่นก็คือ Harry potter ต่อมาก็เดโกมัลฟอย ทางด้านเฮอร์ไมโอนี่นั้นยังไม่สามารถควบคุมไม้กวาดได้ ส่วนรอนนั้น เออคือแดงกือ เมื่อทุกคนนั้นควบคุมไม้กวาดได้แล้ว ลำดับต่อไปในการเรียนคือการฝึกบิน อาจารย์จะทำการเป่านกหวีด เป็นการส่งสัญญาณในการเริ่มบิน แต่ทว่าเนวิล ลอบัตทอมนั้นเกิดไม่สามารถควบคุมไม้กวาดได้ ไม้กวาดที่เนวิลขี่อยู่นั้นบินวุ่นไปทั่วสนามบินไปทางซ้ายบินไปทางขวาบินไปทางบนร้องเพลงเชี่ยอะไรกูเนี่ย แต่ในที่สุดเนวิลนั้นก็สามารถหลุดออกจากไม้กวาดได้แต่ทว่าเขานั้นต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอาจารย์จึงรีบพาเขาไปห้องพยาบาลและบอกให้นักเรียนคนอื่นนั้นรอที่นี่และอย่าเพิ่งบินไปอันขาดไม่งั้นจะถูกลงโทษ มัลฟอยสังเกตเห็นลูกแก้วความจำที่เนวิลนั้นทำหล่นไว้จึงวางแผนจะแกล้งเนวิลโดยการซ่อนมันไว้ซึ่งแฮร์รี่นั้นก็ได้ทำการขัดขวาง มัลฟอยจึงเกิดไอเดียบรรเจิดขึ้นมาเขาใช้ไม้กวาดของเขาบินขึ้นไปและได้ท้าทายกับแฮร์รี่ให้แฮร์รี่นั้นบินตามเขามา ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่นั้นก็ได้มาเตือนแฮร์รี่ว่าอย่าทำเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะถูกลงโทษหรือหักคะแนน แต่แฮร์รี่นั้นไม่สนใจพระเอกสักอย่าง เขาใช้ไม้กวาดบินไล่ตามมัลฟอยแฮร์รี่บอกให้มัลฟอยนั้นคืนลูกแก้วมาซะแต่มัลฟอยนั้นกลับเล่นตุกติกโดยการปาลูกแก้วไปไกลๆ ทำให้แฮร์รี่นั้นต้องบินไล่ตามมันไปแต่ด้วยพรสวรรค์หรือว่า skill พระเอกของแฮร์รี่นั้นเขานั้นสามารถเก็บลูกแก้วได้ทันซึ่งมักกอนนากัลนั้นก็เห็นความสามารถการขี่ไม้กวาดของแฮร์รี่นั้นพอดี แฮร์รี่สามารถนำลูกแก้วคืนมาได้สำเร็จเพื่อนนักเรียนทุกคนดีใจไปอย่างมากตามมาด้วยศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้เรียกเชิญแฮร์รี่พอตเตอร์ไปพบกับคนคนหนึ่งเขาเป็นรุ่นพี่กริฟฟินดอร์ที่ชื่อว่าโอลิเวอร์วูดกัปตันทีมควิดดิช มักกอนนากัลบอกกับโอลิเวอร์ว่าเธอนั้นหา Seeker ได้แล้วนั่นคือแฮร์รี่พอตเตอร์ ข่าวเรื่องที่แฮร์รี่พอตเตอร์นั้นกลายเป็น Seeker แห่งกริฟฟินดอร์นั้นแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนแล้วรอนถึงกับตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะปกติแล้วนักเรียนปีหนึ่งนั้นไม่ได้ลงแข่งควิดดิชหรอกแฮร์รี่อาจจะกลายเป็นผู้เล่นควิดดิชที่อายุน้อยที่สุดแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าแฮร์รี่นั้นยังคงกังวลอยู่ปกติแล้วเขานั้นไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์มากอยู่แล้วและเมื่อเขาได้เป็นนักกีฬาควิดดิชแฮร์รี่กลัวว่าตัวเองนั้นจะทำอะไรโง่ๆทำให้กริฟฟินดอร์นั้นขายขี้หน้าเฮอร์ไมโอนี่ที่เดินมาหาพวกแฮร์รี่นั้นก็ได้บอกกับแฮร์รี่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพราะความสามารถของแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นอยู่ในสายเลือดเธอพาแฮร์รี่และรอนไปยังตู้โชว์รางวัลของควิดดิชและได้รู้ว่าเจมส์พอตเตอร์พ่อของแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นเป็น Seeker มาก่อน รอนตกใจมากที่แฮร์รี่นั้นไม่บอกเลยว่าพ่อของเขาเป็น Seeker ซึ่งแฮร์รี่ก็ตอบว่าเขานั้นไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยเพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขานั้นไม่รู้จักพ่อแม่ของเขาเลย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็กลับไปยังหอพักแต่ทว่าขั้นบันไดเกิดการเปลี่ยนทิศทางซะก่อนทำให้ทั้งสามคนนั้นต้องจำใจเดินไปทางนั้นแต่กลายเป็นว่าทางที่พวกแฮร์รี่เข้าไปนั้นคือเขตหวงห้ามพวกเขาถูกเจอตัวโดยแมวของภารโรงที่ชื่อว่าฟิลทำให้ทั้งสามคนนั้นต้องรีบซ่อนตัว โดยหลบไปยังห้องในสุดนั้นแต่ดูเหมือนประตูนี้จะล็อก เฮอร์ไมโอนี่จึงใช้อโลฮาโมล่าคาถาสะเดาะกลอนในการปลดล็อกประตูบานนั้นเมื่อพวกเขาทั้งสามคนนั้นหลบไปข้างในแล้วฟิลภารโรงของฮอกวอตส์ก็ได้มาหาแมวของเขาทำให้เขาและน้องแมวนั้นกลับไปพวกแฮร์รี่นั้นจึงรอดตัวไป ยังไม่ทันที่พวกแฮร์รี่นั้นจะพักหายใจพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับเซเบอรัสหมาสามหัวซึ่งมันกำลังเพิ่งตื่นพอดีมันจึงเห่าขู่ทั้งสามคนทั้งสามคนตกใจและเผลอกรีดร้องขึ้นมาเอ๊หมาเด้อสัตว์เอ้ยเสียงโคตรแหบ ทั้งสามคนวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตจนพวกเขากลับมายังหอพักได้อย่างปลอดภัยเฮอร์ไมโอนี่สังเกตเห็นว่าตรงที่หมาสามหัวยืนอยู่นั้นเป็นประตูลับหมาตัวนั้นมีหน้าที่เฝ้าประตูไว้อยู่จนทำให้แฮร์รี่และรอนนั้นเกิดสงสัยขึ้นมาแต่เฮอร์ไมโอนี่ก็ได้พูดปัดว่าอย่าหาทำเป็นอันขาดถ้าหนึ่งในพวกเรานั้นเกิดขี้เสือกเหมือนคนนั้นขึ้นมาพวกเราหนึ่งในสามคนนั้นอาจจะถูกฆ่าตายหรือไม่ก็โดนไล่ออกแน่นอน เวลาผ่านไปโอลิเวอร์ก็ได้พาแฮร์รี่ฝึกซ้อมเล่นควิดดิชโดยแฮร์รี่นั้นคือ Seeker หน้าที่ของเขาคือจับบอลลูกนี้ลูกบอลสีเหลืองมีปีกที่มีชื่อว่า Golden Snitch ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับควิดดิชนั้นผมขอเอาไว้เล่าทีหลังละกันครับ เวลาต่อมาพวก Harry potter ก็ได้เข้าเรียนวิชาไล่คาถาโดยคาถาวันนี้ก็คือวิงการเดียมเรดิโอซา เป็นคาถายกของเทคนิคการไล่คือโบกนิดสะบัดหน่อยซึ่งดูเหมือนว่ารอนนั้นจะท่องคาถาผิดวิธีไปอย่างมากทำให้เฮอร์ไมโอนี่นั้นต้องมาเตือนรอน รอนจึงเกิดหมั่นไส้ขึ้นมาจึงขอท้าเฮอร์ไมโอนี่ให้เฮอร์ไมโอนี่นั้นลองไล่คาถาดูเฮอร์ไมโอนี่ก็จัดให้ใช้เวลาไม่นานเธอก็สามารถไล่คาถาได้จนอาจารย์ต้องเอ่ยปากชมเธอทีเดียว จนนักเรียนคนหนึ่งอยากลองคาถาบ้างแต่กลายเป็นว่าเขานั้นได้ไล่คาถาผิดจนตัวเขาและขนนกนั้นไหม้ไปทั้งตัวตกลงไหม้ไหมไม่ ไม่ไม่กูว่าไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่มาขอบอกไม่ก็บอกว่าไม่ไงว่าไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย หลังเลิกเรียนรอนได้ทำการนินทาเฮอร์ไมโอนี่รอนบอกว่าเพราะนิสัยของเฮอร์ไมโอนี่นี่แหละเธอจึงไม่มีเพื่อนเลยสักคน แต่ทว่าเฮอร์ไมโอนี่นั้นได้ยินเข้าพอดีทำให้เธอนั้นเสียใจไปอย่างมาก ทำให้รอนถึงกับผงะเลยทันทีปากเสียชิบหายไอ้ดั้งแมบซึ่งวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนพอดีจึงมีการจัดเลี้ยงฉลองฮาโลวีนขึ้นมา แต่เฮอร์ไมโอนี่นั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ เนวิลจึงบอกว่ามีผีตัวหนึ่งบอกกับเขาว่าเฮอร์ไมโอนี่นั้นร้องไห้ในห้องน้ำหญิงมาหลายชั่วโมงแล้วซึ่งแฮร์รี่ก็มองแรงใส่รอนทันทีกูฮู้แล้วเขาผิดเองทันใดนั้นอาจารย์ควีเรลได้วิ่งประกาศทุกคนอย่างหวาดกลัวว่าโทรนั้นหลุดออกมาจากการขังแล้วด้วยความเหนื่อยล้านั้นทำให้เขานั้นเป็นลมไปเหล่านักเรียนมู่รู้ว่าโทรนั้นหลุดออกมาแล้วจึงเกิดความกลัวและกรีดร้องขึ้นมา <laughs> กูพากย์เองยังขำเองเลยเนี่ย ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ได้ทำการตะโกนเรียกสติทุกคน บอกให้นักเรียนรุ่นพี่ทุกคนพารุ่นน้องกลับเข้าหอ ส่วนเหล่าอาจารย์นั้นจะรับมือโทรเอง ในจังหวะที่ชุลมุนอยู่นั้น ศาสตราจารย์เซเบรัสนั้นได้ใช้จังหวะนั้นเอง แอบเดินไปอีกทางหนึ่งโดยที่คนอื่นนั้นไม่รู้ตัวเลย ส่วนทางด้านนักเรียนนั้นต่างพากันกลับหอของตัวเอง แฮร์รี่นึกขึ้นมาได้ว่าเฮอร์ไมโอนี่นั้นยังอยู่ในห้องน้ำ เขาและรอนจึงรีบตามหาเธอทันที แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วเพราะโทนั้นได้มาถึงแล้วและกำลังจะเข้าห้องน้ำหญิง ตอนนั้นเองเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ออกมาจากห้องน้ำพอดี ซึ่งโทก็ได้ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไป แฮร์รี่กับรอนจะสามารถช่วยเฮอร์ไมโอนี่ได้ไหม ผมขอตัด part เพียงไว้เท่านี้ดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่าเรื่องหนัง Harry potter กับศิลาอาถรรพ์ part แรก มุกฮาบ้างไม่ฮาบ้างก็ขออภัยนะครับ เพราะผมเล่าหนังแบบฮาไม่ได้เล่าหนังแบบจริงจัง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ช่อง J Dream Heart ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนั้นเดินหน้าต่อไป สำหรับวันนี้อาริกาโตะซารังเฮโยครับผม สวัสดีครับ